ลองจินตนาการดูว่าวิธีการตบของเราเนี่ยแม่งจะเปรียบเป็นปืนใหญ่ หรือว่าจะเปรียบเป็น sniper ถ้าเปรียบเป็นปืนใหญ่พี่ใช้แรงฆ่าเลยพี่ไม่ต้องไปกลัวมันอัดเต็มที่เลย ถ้าปืนเขาใหญ่ก่อนแล้วมึงจะทำยังไงวะ <laughs> แบกปืนวิ่งอย่างนี้เหรอ การที่เราจะตบวอลเลย์ออกมาให้แรงและดีได้เนี่ยมันมีสองอย่างนะพี่คือมันจะขาดสองอย่างนี้ไม่ได้อะมันเหมือนอยู่ร่วมกันอะหนึ่งก็คือแรงสองเลยก็คือทักษะ ถ้าพี่มีแต่แรงใช่ไหมแม่งเหมือนรถยนต์ที่แบบว่าไม่มีล้ออะแม่งมีแต่เครื่องยนต์อะแม่งสตาร์ทแล้ว แต่แม่งไม่มีล้อมันมันกลิ้งไปไม่ได้อะมันทำไงได้ แต่ถ้าพี่มีแต่ทักษะแม่งเหมือนล้อ แต่ไม่มีเครื่องอะแม่งจะไปดันไปสู้เขากุลุกกุลุกลุกไป มันไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นมันต้องมีทั้งสองอย่าง แน่นอนว่าทั้งสองอย่างเนี้ยมันอยู่ด้วยกัน และทุกคนมีสองอย่างนี้อยู่แล้วจะมากจะน้อย มันก็แล้วแต่คน แต่ว่าไอ้สองอย่างเนี้ยมันมีอย่างหนึ่งที่สำคัญแปลกนะทั้งที่ไอ้สองอย่างเนี้ยมันอยู่ร่วมกัน แต่ว่าทักษะมันสำคัญกว่า เอาพี่ลองคิดดูถ้าพี่มีแรงเยอะนะกล้ามแบบ นี่เลยแบบนักกล้ามมาเลยอะแบบตบบอลมาแบบยืดยืดจะตีอยู่แล้วอะตีปุ๊บลงไป พี่ตีผิดพี่ ตีบอลผิดพี่มีสิทธิ์แบ็คได้นะ แต่กลับกันถ้าพี่อาจจะมีแรงน้อยเหมือนผมเนี่ย พี่อาจจะไม่ได้มีแรงเยอะอะไรมากมาย แต่พี่ตีบอลโดนอะพี่ตีไปปุ๊บแล้วปั้งอะพี่มีสิทธิ์ปังได้นะ เพราะฉะนั้นทักษะมันสำคัญกว่าแรง แต่ว่าในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นทักษะหรือว่าแรง สิ่งที่นักวอลเลย์ทุกคนจะรู้ โดยเฉพาะคนที่เป็นมือตบก็คือ topspin ถ้าพี่ไม่รู้จักสิ่งนี้แล้วแบบว่า พี่ไปแข่งแล้วพี่สามารถตบบอลลงพื้นแรงๆได้ แล้วพี่ได้แต้มนี่พี่เป็นคนที่เก่งมากเลยนะ เพราะว่า topspin เป็นทักษะที่สำคัญมากสำหรับการตบบอล สิ่งตรงกันข้ามกับ topspin ก็คือ float อะพี่ float ก็คือการตบบอลตบบอลแบบตรงๆอะตบบอลตรงๆให้มันลอยไปแล้วมันก็ส่ายแล้วก็ตกลงพื้นอะเหมือนในไฮคิวอะ แล้วทีนี้การตบ topspin ก็เหมือนล้อรถอะพี่ล้อรถแม่งกลิ้งไปข้างหน้ากลิ้งไปข้างหน้าแบบเนี้ยกลิ้งไปกลิ้งไปกลิ้งไป ถ้าล้อรถแม่งไม่กลิ้งรถก็ไม่ไป เช่นเดียวกันกับบอลพี่ยิ่งกลิ้งแรงมันยิ่งไปแรง นี่แหละคือ topspin อันนี้คือลูกบอลนะ แล้วทีนี้ให้พวกเราจินตนาการว่าไอ้ลูกบอลเนี่ยคือล้อรถ แล้วทีนี้ทำยังไงก็ได้ ให้ไอ้ล้อรถเนี่ยหมุนไปข้างหน้า หมุนไปข้างหน้า เพื่อที่จะให้รถนี่มันเคลื่อนไปข้างหน้า มันเป็นลักษณะเดียวกันพี่ แค่แบบว่าตบบอลไปให้มันอยู่หัวบอลนิดนึงอะแค่นี้มันก็หมุนแล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย และสิ่งสำคัญก็คือตบให้เต็มมือไม่ต้องจะไม่ต้องเอามือเข้ากัน ไม่ต้องเอามือแบบว่า จุ่มแบบนี้นะ พี่ปล่อยตามสบายเลย เอามือมา แล้วก็เอาบอลมา วางปุ๊บ ทาบปั๊บ แล้วจำตำแหน่งนี้ไว้พี่จำข้อมือไว้ดีๆ แล้วทีนี้เวลาพี่ตบให้พี่ตบอยู่ข้างหน้าทำไมต้องตบอยู่ข้างหน้า ถ้าตบอยู่ข้างหลังมันจะไม่เห็นบอล ถ้าสมมุติพี่ตบจากข้างหน้าใช่ไหมพี่เหมือนพี่เหมือนอยู่ข้างบนอะพี่มองบอลลงมาได้อะสมมุติอยู่ข้างบนถ้ามีคนข้าศึกขึ้นมาพี่อยู่บนป้อมอะพี่ปืนงัดหัวลงเลยอะเข้าใจปะ รถที่ลงจากเนินย่อมแรงกว่ารถที่ขึ้นเนินถูกต้องไหมพี่ เพราะฉะนั้น การจะตบเนี่ยพยายามตบเยื้องอยู่ข้างหน้า แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยเน็ตมันสูงเท่าไหร่ ถ้าเราโดดไม่ถึงเน็ตแล้วทีนี้เรามาตบด้านหน้าพี่ตำกำแพงเนี่ยพี่พี่ชนกำแพงจริงนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเฮ้ยเน็ตมันสูงเท่าไหร่เรากระโดดได้สูงเท่าไหร่ ถ้าเรากระโดดได้ไม่สูงแล้วทีนี้เน็ตมันสูงด้วยมันมันแย่เลยนะ เราไปงัดหัวเขาไม่ได้มันติดกำแพงนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าเฮ้ยกูสูงเท่าไหร่ แล้วตบได้เท่าไหร่ แล้วทีนี้วิธีการฝึก topspin มันง่ายมากเลย ก็เอามือมาเอาบอลกับมือมาแล้วก็ทาบลงไปทาบปุ๊บแล้วทีนี้พี่ก็ตี ตีให้มันโดนทุกนิ้วอะพี่ ตีให้มันโดนทุกนิ้วแล้วทีนี้เน้นไปปลายนิ้วมือเพราะว่าเราต้องการให้บอลเนี้ยมันเสีย balance แล้วทีนี้อยากให้มันหมุนไปข้างหน้าไง ให้มันหมุนไปข้างหน้ามันจะได้แรงแล้วก็ตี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 ไป นี่แหละพี่วิธีการฝึก topspin มันมันไม่ยากเลยพี่เนี่ยจับบอลมาวางบนที่นอนปึ๊บพี่ตบตบไปแบบนี้แค่นี้อะพี่หรือไม่ ทักษะต่อมา step ต่อมาพี่ทำได้อะพี่พี่จับขึ้นแบบเนี้ยมันลูกบาสอะ ฝากไว้เท่านี้ครับวอลเลย์บอลสอนให้ สอนให้รู้จักในการให้ ลองจินตนาการดูว่าวิธีการตบของเราเนี่ยแม่งจะเปรียบเป็นปืนใหญ่ หรือว่าจะเปรียบเป็น sniper ถ้าเปรียบเป็นปืนใหญ่พี่ใช้แรงฆ่าเลยพี่ไม่ต้องไปกลัวมันอัดเต็มที่เลย ถ้าปืนเขาใหญ่ก่อนแล้วมึงจะทำยังไงวะ <laughs> แบกปืนวิ่งอย่างนี้เหรอ แต่ถ้าพี่เลือกที่จะใช้ sniper ผมมี trick สอง trick ให้พี่สอง trick นี้มันโหดสัสๆอ่ะหนึ่งเลยพี่ยิงไข่ไม่ก็ยิงหัวพี่สองจุดนี้พี่ได้แน่ๆ